สวัสดีค่ะ วันนี้ยายตาพามารู้จักกับตัวสะกดแม่กดนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กด มารู้จักกับพยัญชนะตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ดอเด็กนะคะ แต่ว่าสะกดออกมาแล้วออกเสียงเป็นดอเด็ก ซึ่งเราเรียกว่าไม่ตรงตามมาตรานะคะ อันดับแรกเรามารู้จักก่อนว่ามาตราตัวสะกดแม่กดนั้นคืออะไรนะคะ ตัวสะกดแม่กดก็คือคำที่สะกดด้วยดอเด็กนะคะ ซึ่งเป็นการสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ ถ้าเป็นดอเด็กสะกดแล้วเราถือว่าตรงตามมาตรา แต่ก็มีพยัญชนะอื่นๆที่สะกดออกมาแล้วออกเสียงเหมือนดอเด็กนะคะ อย่างพยัญชนะต่อไปนี้นะคะ จะออกเสียงเหมือนกับดอเด็กสะกดนะคะ คือจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สคสลา สบฤษี สอเสือ นะคะ นี่คือพยัญชนะทั้ง สิบห้า ตัวนะคะ ที่สะกดแล้วออกเสียงเหมือนกับดอเด็กสะกดนะคะ ซึ่งเราเรียกพยัญชนะทั้ง สิบห้า ตัวนี้ว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตราในแม่กดนะคะ ตัวอย่างของคำที่สะกดในแม่กดนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ดอเด็กเลยนะคะ อย่างคำว่า แปด ชนิด หลอดไฟ พัดลม เลือด กัดฟัน จังหวัด เห็นไหมคะ กออะดอกัด วอหอนำวอเป็นวอวออะดอวัด ตัวที่สะกดด้วยจอจานนะคะ อย่างตรวจ ตรออัว จอตรวจ พินิจ นออิจอนิด มัจฉา สมเด็จ บัน เกียรติคร้าน สำเร็จนะคะ ตัวที่สะกดด้วยชอช้าง อย่างราชวัง บวช เพชร บงกฎ เห็นไหมคะ พอเอชอเพชร กอโอชอกดนะคะ ตัวที่สะกดด้วยซอโซ่นะคะ อย่างก๊าซ อย่างนี้กออาซอกาดไม่ตีก๊าซนะคะ หรือสะกดด้วยดอชดานะคะ อย่างกฎหมาย มงกุฎ อย่างนี้นะคะ คำที่ผสมด้วยหรือว่าสะกดด้วยดอชดาเออขอโทษค่ะ ตอปะตักนะคะ อย่างปรากฏ หรือว่าคำว่ารกชัดนะคะ ตัวที่สะกดด้วยถอฐานอย่างอิด อูด ประเสริฐ อย่างอิดออิถออิด ออูถออูด สอเออถอเสริฐนะคะ ตัวที่สะกดด้วยทอนางมนโท อย่างครุฑนะคะ คออุทอครุฑนะ คำที่สะกดด้วยทอผู้เฒ่าอย่างวัฒนา พัฒนา วัฒนธรรม อย่างนี้นะคะ ก็จะสะกดด้วยตัวทอผู้เฒ่านะ หรือตัวที่สะกดด้วยตอเต่า อย่างเปรต สังเกต สุภาษิต ชีวิต เมตตา จารีต อย่างรออีตอรีตนะคะ บุตร บออุตอบุตร เมตร ลิตร บัตรนะคะ เห็นไหมคะ คำเหล่านี้จะสะกดด้วยตอเต่าหมดทุกตัวเลย แต่ออกเสียงเหมือนดอเด็กนะคะ ตัวที่สะกดด้วยถอถุง อย่างคำว่าโอสถนะคะ ก็จะเป็นถอถุงสอโอถอสด ก็เหมือนกับสอโอดอสดนะคะ เสียงเหมือนดอเด็กสะกดเลยนะคะ ตัวที่สะกดด้วยทอทหาร อย่างคำว่าเงินบาท หรือคำว่าบทเรียนนะคะ ตัวที่สะกดด้วยทอธง อย่างโกรธ กอโอ ทอโกรธนะคะ ตัวที่สะกดด้วยสคศาลา อย่างคำว่าอากาศ คำว่าเลิศ ตัวที่สะกดด้วยสบฤษี อย่างกระดาษ หรือคำว่าบุษบา สะกดด้วยสอเสือ อย่างโอกาส ประภาส วาสนา หรือคำว่ารถ ตัวที่สะกดทั้ง สิบห้า ตัว ก็จะได้แก่ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สคศาลา สบฤษี และสอเสือนะ ทั้งหมดนี้จะเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราตัวสะกดในแม่กดนะคะ อันนี้เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราที่ย่านำมาให้รู้จักกันนะคะ